ปลาตัวใหญ่ๆ นะ ปิ้งให้แมวโลด
ปลาหยัง
ปลาข่อ
โอ้ยเนาะ อีพ่อ ปลาตั้งใหญ่สิให้ปิ้งให้แมวได้จั่งใด นี่ก็คือพ่อของข้อยเองจ้า ลาวชื่อพ่อใหญ่คำตัน ลาวมักไปหาปลาจ้า หามาได้เท่าใดก็เอาให้แมว ปิ้งให้แมวโลดละ ปิ้งให้แมวโลดลูก แต่ว่ามื้อนี้ข้อยสิขอแย่งอาหารแมวมากินเด้อจ้า ตำพริกไทย ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม หอมแดง พริกแห้ง ปรุงรสโดยชูรส รสดี อย่าใส่หลายเด้อ มันสิเค็ม ใส่เกลือจักหยุมหนึ่งจ้า ต่อไปใส่ใบมะกรูด ใบน้อยบ่ต้องฉีก ใบใหญ่ก็ฉีกแหน่ ให้มันหอมจ้ะ สิได้ลดกลิ่นคาว หลังจากนั้นก็โคเลโคเลให้มันเข้ากันจ้า ให้มันเข้ากันเลยเด้อ แล้วก็เฮาก็พักไว้จัก 10 นาทีหนึ่ง ให้รสชาติปลามันเข้าก่อน จากนั้นเอาไปเทใส่ถาดจ้า ต้องเป็นถาดอลูมิเนียมเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาสิเอาไปนึ่ง เฮ็ดปลาข่อที่สำคัญอย่าให้มันคาวเด้อจ้า เพราะว่าปลาข่อเป็นปลาที่คาวหลายหลาย วิธีการเฮ็ดดับคาวก็คือเอาเกลือไปล้างจ้า พอเฮาพักไว้ 10 นาทีแล้ว เฮาก็เอาไปนึ่งค่ะ วิธีการนึ่งของแต่สิบ่นึ่งใส่หม้อซึ้งเด้อจ้า แต่สินึ่งใส่หวด เพราะว่ามันสิได้บ่เป็นน้ำหลายจ้า ระหว่างที่นึ่งปลาอยู่ เฮาก็มาหั่นผักไว้ค่ะ พอปลามันสุก เฮาก็เอาผักไปโรย ลืมซื้อผักชีเด้อจ้า ก็เลยได้มาแต่ต้นหอม คันใส่ผักชีมันก็สิหอมกว่านี้นะคะ นี่จ้า เฮ็ดสุกแล้วจ้า เฮาเฮ็ดหลายโพดก็ย้านกินบ่เบิดเนาะค่ะ ก็เลยสิแบ่งกิน อันนี้คือปลาที่สุกแล้ว น่ากินใช่ไหมล่ะ อาหารของแมวนะเนี่ย เอามาทำเป็นอาหารคน วันนี้แย่งอาหารแมวกินเด้อ แย่งปลาแมวมากินแล้ว เฮาก็ต้องเทอาหารเม็ดให้แมวกิน แต่ว่าแมวมันคือจั่งบ่มักกินอาหารเม็ดนะ ซุมื้อซุมื้อมันก็ได้กินแต่ปลา มื้อนี้เทอาหารเม็ดให้มันก็จั่งบ่ค่อยกินเด้ เลี้ยงหกโตก็ต้องมีจานหกใบ เพราะว่ามันกินนำกันบ่ได้ค่ะ มันกัดกัน พวกนี้จักเป็นหยังอยู่นำกันบ่ได้ เลี้ยงแมวเอาใจยากอีหลี อาหารเม็ดก็บ่กิน ก็ได้มาสับปลาให้มันกินคือเก่าแล้วจ้ะ สับๆๆ ปลาเอาไปคนโคเลโคเลนำข้าวจ้ะ โอ้ย มันเลี้ยงยากอีหลีเด้อ เลี้ยงแมวนี่ เม็ดก็บ่กิน สิกินปลาอย่างเดียว หยุด อย่าเพิ่ง
นี่จ้า พอเห็นข้าวคลุกปลานี่มันฟ้าวแล่นมาอย่างไวเลย เมื่อกี้เทอาหารเม็ดบ่เห็นสิกินเลย โอ้ยเนาะ แมวนี่เนาะ จั่งแม่นมันเลี้ยงยาก คันมันเว้าได้มันก็คือสิว่า เอ้า ก็ญาดอาหารข้อยไปกินแล้วเด้ ปลาข่อของข้อยได๋ เขาหว่านมาให้ข้อยกินได๋ เจ้าญาดไปกิน มันคือสิว่าจั่งซี้ล่ะเนาะ คันมันเว้าได้อะนะ แมวน่ะเนาะ